สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าทางลมมันจะเปลี่ยนทิศแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานตลาดหุ้นนี่ร่วงลงอย่างหนักนะครับ ไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นเท่านั้นนะครับ ทุกสินทรัพย์นี่คือร่วงกันหมดเลยนะฮะ คือปัจจัยนี่โควิดอย่างเดียวเลยครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่เริ่มกลับมาระบาดลามไปทั่วโลกแล้วนะครับ Daily New Case นะครับ เคสใหม่ที่เกิดขึ้นตอนแรกเลยนะฮะ เดือน April เมษาเนี่ยมันจุดสูงสุดใช่ไหมครับ ทีนี้มันก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ช่วงนี้ Delta ยังไม่มานะฮะ ก็มันจะ turnaround กลับขึ้นไปแล้วตอนที่ Delta มานะครับ ตอนนี้จุดสูงสุดณวันนี้เนี่ยมันกำลังจะถึงครึ่งหนึ่งของจุดสูงสุดที่ทั่วโลกติดโควิดกันนะครับ มาดูทางฝั่งอเมริกานะครับ ลดลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้มันกำลังจะ turnaround ขึ้นไปอีกแล้วครับ แม้ว่า 2 วันที่ผ่านมานะครับ ยอดผู้ติดเชื้อจะลดลงนะครับ แต่ว่าค่าเฉลี่ย 7 วันนี้นะครับ มันก็ยังอยู่ที่ประมาณ 30,000 นะครับ ค่าเฉลี่ยที่ผ่านมานะครับ ต่อสัปดาห์ของอเมริกาอยู่ที่ 11,000 เท่านั้นนะครับ เมื่อวานตลาดหุ้นเลยโดนถล่มเละเทะเลยครับ นักลงทุน sell off กันกระหน่ำจริงๆครับ เพราะว่าดัชนีดาวโจนส์นะครับร่วงลงเป็นเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวนะครับ รุนแรงที่สุดในรอบเกือบ 9 เดือนเลยนะฮะ ขณะที่ดัชนี S&P 500 และก็ NASDAQ นะครับร่วงลงหนักสุดนับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะ ก็เหตุผลเดียวครับอย่างที่บอกจากความกังวลของการระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่ครับ Delta ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่ากลายเป็นสายพันธุ์หลักแล้วนะครับที่แพร่ระบาดไปทั่วโลกณขณะนี้ เศรษฐกิจที่ว่ากำลังจะเปิดนี่ต้องมีการ shutdown แน่นอนครับเพื่อนๆไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แล้ว ส่วน Bitcoin นะครับตอนนี้ก็ลงมาอยู่ที่ 30,000 เหรียญแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาตารางของตลาดหุ้นเมื่อวานนะครับ แดงเถือกเลยทีเดียวนะฮะกลุ่มที่ได้รับผลกระทบโดยตรงครับ ก็เป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับการเปิดเศรษฐกิจโดยตรงครับ ก็จะเป็นพวกร้านอาหารต่างๆนะครับ Travel นะครับ กลุ่มนี้เป็นพวก Energy นะฮะ Utility Industrial นะครับ พวกนี้นะครับ หรือแม้แต่กลุ่มแบงค์นะฮะ พวกนี้จะโดนเต็มๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็หุ้นหลายตัวก็อยู่ในดัชนีดาวโจนส์ด้วยนะครับ ก็เลยเมื่อวานร่วงลงหนักมากๆนะครับ แล้วก็มีแบบว่าลดลงแต่ก็ไม่เยอะมาก คือก็จะมีผู้ได้รับผลประโยชน์เหมือนกันครับ อย่างเช่นหุ้นที่ว่าถ้าปิดเมืองแล้วเนี่ยจะได้ประโยชน์ พวกนี้ก็จะมีบวกขึ้นมานะครับ หรือไม่ก็ลดลงน้อยหน่อยนะครับ Healthcare นี่ก็จะได้ประโยชน์หน่อยนะครับ แล้วก็ Consumer Defensive ก็จะได้ประโยชน์บ้างนะครับ แต่เรามาว่ากันว่าหุ้นเมื่อวานมีอยู่ 3 ตัวครับ บอกด้วยว่าสวนกระแสจริงๆนะครับ บวกขึ้นมาเขียวนะครับ ไม่ใช่เขียวแก่ด้วยนะครับ เขียวแบบเขียวเด่นเลย ก็จะมีตัวแรกนะครับนี่ฮะก็ที่เราคุยกันไว้แล้วครับ มันเป็นวันสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีหลายๆคนนะครับอยู่ในส่วนของกลุ่มนี้ด้วยเมื่อวานนะครับ ก็แน่นอนครับนักวิเคราะห์เขาก็ได้บอกไว้เลยว่าเมื่อวานนี้หุ้น NVIDIA นะครับพุ่งไปถึง 6% เลยนะครับ นับแต่ตลาดเปิดนะครับ ใช้เวลาเพียง 90 นาทีเท่านั้นเองนะครับ หุ้นพุ่งขึ้นไปแรงมากๆ ก็มีอยู่แค่เหตุผลเดียวแหละครับ มันเป็นวันสุดท้ายแล้วคนก็เลยแห่เข้ามาซื้อนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะ split เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นสาเหตุทำให้หุ้น NVIDIA นะครับสวนกระแสบวกขึ้นมาได้นะครับในขณะที่เพื่อนๆในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับลบเหมือนกันครับแต่ก็จะลบไปไม่มากนะครับก็มีแค่ AMD กับ Xilinx นะครับที่บวกได้ขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ Internet Retail นะครับ Amazon นะครับก็ลบไปนะครับแต่ไม่เยอะ eBay กับ Etsy ครับก็บวกขึ้นมานะครับก็เป็น Etsy นะครับเป็นหุ้นตัวที่2นะครับที่ได้รับผลประโยชน์จากการปิดเมืองเหมือนกันนะครับเป็นหุ้นที่ขายเกี่ยวกับพวกงานฝีมือนะครับถ้าเมืองเกิด shutdown ขึ้นมานะครับคนก็จะหันมาหารายได้เสริม แล้วก็หันมาทำงานฝีมือเพื่อที่จะขาย Etsy เนี่ยนะครับเป็นเว็บที่เปิดให้งานฝีมือทุกอย่างนะครับลงขายในแพลตฟอร์ม Marketplace ตัวนี้นะครับหุ้นต่อไปครับก็จะอยู่ตรงนี้ครับหุ้น The Kroger นะครับก็จะเป็นหุ้นขายพวกสินค้านะครับก็หุ้นตัวนี้นะครับเป็นที่จับตามองเลยนะครับของครึ่งปีที่ผ่านมานะครับหุ้นตัวนี้นี่ Warren Buffett มีด้วยนะครับล่าสุดก็เพิ่งเพิ่มปันผลถึง 17% นะครับแล้วก็ year to date ที่ผ่านมานี่บวกไปถึง 23% นะครับแล้วก็ยังมี Industrial นิดนึงครับที่สวนกระแสขึ้นมาแน่นอนครับก็จะเป็นพวกขนส่งสินค้านะครับ UPS กับ FedEx นะครับก็จะมีบวกขึ้นมา ก็ได้อานิสงส์จากการที่ปิดเมืองนะครับคนขายออนไลน์กันมากขึ้นนะครับก็จะทำการใช้ 2 เจ้านี้นะครับในการจัดส่งสินค้านะครับแล้วแวบกลับมาดูตรงดัชนีที่เป็น futures นะครับดาวโจนส์ S&P แล้วก็ NASDAQ นะครับตอนนี้คือมีแรงซื้อเข้ามาบ้างแล้วนะครับก็ไม่แน่ว่าวันอังคารนะครับตลาดหุ้นอาจจะคลายได้บ้างนะครับก็สำหรับผมเองก็ยังรอดูท่าทีต่อไปนะครับยังไม่รีบเข้าซื้อนะฮะก็วันนี้ตื่นขึ้นมานะครับเห็นตลาดหุ้นแดงเถือกขนาดนี้นะครับก็เลยรีบเข้ามาอัพให้เพื่อนๆดูนะครับว่าใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งตื่นตระหนกหรือว่าอย่าเพิ่งเทขายนะครับก็เป็นโอกาสให้เราเข้าซื้ออีกแล้วครับในใจจริงผมอยากให้มันลบไปยาวๆเลยนะครับก็จะได้มีโอกาสซื้อหุ้นได้ถูกลงบ้างนักลงทุนหลายท่านนะครับก็อาจจะจ้องตาเป็นมันนะครับเหมือนกันก็เลยทำให้มีแรงซื้อเข้ามานักลงทุนทั่วโลกก็อยากจะลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยนะครับมันเลยคาดเดาตลาดได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเพราะว่านึกว่าจะแบบลงไปแบบยาวๆเป็นอาทิตย์นะครับแต่บางทีก็มีแรงซื้อขายเข้ามานะครับซะอย่างนั้นก็เหมือนกับตอนนี้ครับดัชนี futures นะครับมีแรงซื้อขายเข้ามา แต่ตรงนี้มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับบางทีมันก็จะอาจเปลี่ยนไปได้นะฮะก็ต้องรอดูกันยาวๆรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับวิกฤตที่อาจจะเปลี่ยนโมเมนตัมของตลาดหุ้นก็ได้นะครับเพื่อนๆก็วันนี้มาอัปเดตสั้นๆนะครับมาแจ้งข่าวสารว่าทำไมตลาดหุ้นถึงร่วงลงหนักขนาดนี้นะครับเพื่อนๆบางส่วนจะได้ไม่ต้องตื่นตระหนกหรือว่าขายหุ้นออกไปนะครับอย่าขายเด็ดขาดเลยนะครับหุ้นดีๆถ้ามีการร่วงลงหนักๆหรือมีปัจจัยอื่นๆที่เข้ามาเขย่าตลาดหุ้นนี้ผมก็จะมาอัปเดตสั้นๆให้แบบนี้นะครับเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับว่ามันเกิดอะไรกับตลาดหุ้นอเมริกาบ้างนะครับเพราะเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะอยากรู้นะคะโอเคครับก็วันนี้ครับมาสั้นๆนะครับเดี๋ยวแต่งตัวไปทำงานละนะครับก็โอเคครับเพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ